สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์เรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง สิบสอง ราศีกันนะคะ ประจำเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาถึงชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบแปด ตุลาถึง สิบหก พฤศจิกามาดูกันนะคะว่าชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลในช่วงเดือนมีนาคมนี้จะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดามจะใช้ศาสตร์ไพ่ญี่ปุ่นนะคะ คือไพ่โคโคโรโนะในการพยากรณ์มาดามจะพยากรณ์แบบไพ่เล่าเรื่อง ดังนั้นมาดามขออนุญาตชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลทุกท่านขอเป็นตัวแทนเปิดไพ่แทนคุณไพ่รู้อะไรก็ขอให้ไพ่บอกออกมา ว่าชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลในช่วงเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้จะมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะ ได้ไพ่ใบที่ สี่สิบห้า ได้ราศีกันแล้วก็ราศีมังกร ราศีกันธาตุดิน ราศีมังกรก็ธาตุดิน <coughs> ไพ่ใบนี้อาจจะเป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะมีอุปสรรคติดขัดนะคะ ในด้านการดำเนินชีวิตของชาวราศีตุลสักนิดหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นการที่เรียกว่า ชาวราศีตุลเองจะต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดคำจา มีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่บ่อยๆนะคะ อาจที่จะต้องออกไปพบปะเจอเจอกับผู้คนข้างนอก ถ้าจะบอกว่าเป็นเรื่องราวดีๆ แต่ไพ่ใบนี้บังเอิญมันได้ไพ่ไม่ดี ไพ่ไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องอะไร เกี่ยวกับเรื่องคำพูด เกี่ยวกับเรื่องการเดินทาง เกี่ยวกับเรื่องการใช้ชีวิตต่างๆ ว่าเราอย่าใช้อารมณ์ เราอย่าใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผล หรือบางครั้งเราต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนให้เป็นการศึกษาหาความรู้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมอยู่ตลอดเวลา จะทำให้เรามีศักยภาพที่ดีดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม จะมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม เอาศักยภาพที่ดีและมีความโดดเด่นเนี่ยเอาออกมาใช้ จะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในด้านการงานที่มีโอกาสเติบโตขยับขยายสาขาได้ แต่ในที่นี้เขาบอกว่าจะทำอะไรก็ตาม อาจจะไม่ได้ทำคนเดียวนะ อาจที่จะต้องเอ่อทำอะไรที่มันเป็นหมู่คณะ มันจะอาจจะมีการขัดแย้งกันเกิดขึ้น แต่ด้วยคุณมีภาวะของความเป็นผู้นำ คุณอาจจะเป็นคนที่จะต้องเป็นผู้นำทีม ปัญหาในทีมมันจะมีเกิดขึ้น อาจจะมีการขัดแย้งกัน หรืออาจจะมีการที่เรียกว่าไม่พึงพอใจ หรือบางทีบางครั้ง งานที่คุณทำอาจจะเป็นงานที่เกี่ยวกับองค์กรต่างๆ ที่มันเป็นองค์กรของตัวคุณเองหรือเปล่า หรือเราเข้าไปร่วมกับองค์กรของผู้อื่นระมัดระวังสมองไหล อย่างเช่นว่าสมองไหลไม่ใช่อุบัติเหตุนะ เขาอาจจะมา เอ่อหลอกถามข้อมูล หลอกถามความรู้สติปัญญาของเรา แล้วเขาเอาไปทำเอง เพราะฉะนั้นน่ะต้องระวังด้วยนะคะสำหรับชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลในช่วงของเดือนมีนาคมเนี้ยคุณเป็นคนที่มีความโดดเด่นค่อนข้างมาก แต่ก็ต้องระวังคนที่จะมาแทรกแซง คนที่จะมาหลอกถามข้อมูลจากเรา หรือมาหลอกเรียนรู้จากเราไปแล้วเอาไปทำเอง เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลจะลงมือทำอะไรก็ตาม ถ้าบางอย่างที่มันสามารถจดลิขสิทธิ์ได้จดลิขสิทธิ์ ถ้าบางอย่างที่ไม่สามารถ ยังต้องบอกว่าบางอย่างที่ไม่ควรให้ใครรู้ อย่าให้ใครรู้ เก็บไว้เป็นความลับบ้าง อย่าบอกทุกสิ่งทุกอย่างให้คนรู้ไปซะจนหมดทุกอย่าง แล้วคุณจะถูกหลอกข้อมูลนะคะ ต้องระวังตรงนี้ เรื่องราวดีๆของคุณนะมันเกี่ยวกับเรื่องสติปัญญา ความรู้ความสามารถ ความถนัด ความโดดเด่นของคุณ แต่มันจะในไพ่เขาเตือน ถึงแม้จะมีความโดดเด่นในด้านนี้ก็จริง แต่คุณจะเสียรู้เสียเปรียบคนที่จะเข้ามาแอบหลอกถามข้อมูลจากคุณไป ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่ห้าสิบห้า ได้ราศีพิจิกและราศีตุล พิจิกธาตุน้ำ ตุลธาตุลมนะคะ อืม ไพ่ใบนี้ ไพ่ใบนี้ก็ยังมีอุปสรรคติดขัดในด้านการทำงานอยู่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลเนี่ย มันจะมีอุปสรรคติดขัดในด้านการทำงานเกี่ยวกับเรื่องใดเกี่ยวกับเรื่องการถูกแทรกแซงอีกเช่นกัน เกี่ยวกับเรื่องพอเราถูกแทรกแซงเราจะถูกขัดขวาง เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยจะทำอะไรก็ตาม มันเป็นการทำอย่าลืมนะเนี่ยไพ่กรุ๊ป เอ บี ขึ้นมาสองใบแล้ว มันเป็นการทำที่ไม่ได้ทำคนเดียว มันอาจจะเป็นองค์กรหรือมันอาจจะเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นหมู่คณะเป็นเราเป็นหัวหน้าทีม หรือบางทีเขาบอกว่า ในราศีที่มันขึ้นมาทั้งราศีพิจิกและราศีตุลให้คุณทำตัวสนุกสนานร่าเริงทันสมัยเข้าไว้นะคะ อย่าเอ่อแต่ สนุกสนานร่าเริงได้ แต่อย่าเอ่ออย่าถูกหลอกง่ายนะคะ อย่าให้ถูกมองว่าเราเป็นคนโง่ สิ่งที่เราทำต้องเก็บต้องหมกเม็ดเอาไว้ บางอย่างต้องอุบเอาไว้ ให้มันประสบความสำเร็จแล้วมันมีความโดดเด่น มันมีการที่เรียกว่าตีแผ่ออกไปให้คนรู้แล้วว่าเนี่ยคือมันสมองของฉัน เนี่ยคือสิ่งที่ฉันทำแล้วถึงจะเปิดเผยให้คนอื่นคนในกลุ่มคนในทีมรู้ได้ แต่ถ้าคุณทำอะไรคุณไม่เก็บคุณไม่หมกเม็ดเอาไว้ก่อน คุณจะถูกล้วงความรักล้วงความลับ แล้วเขาเอาไปทำแล้วมันจะมาขวางทางเดินชีวิตของคุณการทำงานของคุณทำให้กลายเป็นว่าไอเดียของเราแท้ๆความคิดของเราแท้ๆแต่เขาชิงเอาไปทำก่อน แล้วก็ทำได้สำเร็จก่อนเราด้วย เพราะบางทีเราอาจจะคิดว่าเอ้ยความคิดของเราเดี๋ยวก่อนคิดไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆยังไงก็ได้ แต่คุณก็จะถูกคนสกัดดาวรุ่งได้นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวดีๆมันจะไม่เกิดขึ้นถ้าคุณไม่รีบทำ ไม่รีบทำไม่ศึกษาเรียนรู้ให้รอบคอบและไม่ป้องกันทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ที่สำคัญต้องตีแผ่ออกออกมาก่อนคนอื่นให้ให้คนในสังคมรู้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันมาจากความรู้ความสามารถของตัวคุณแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดำเนินไปได้ด้วยดีนะคะมันมีโอกาสที่จะเติบโตขยับขยายได้ในอนาคตข้างหน้าขอเพียงแต่ว่าคุณอย่าคิดช้าคิดนานจนเกินไปคุณอย่าเอาสิ่งที่คุณกำลังคิดไปตีแผ่พูดให้ใครต่อใครฟังมากจนเกินไปบางครั้งบางทีคนที่คิดว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกเขาดูโง่ๆเขาดูไม่เก่งหรอกเขาดูไม่ฉลาดแต่จริงๆเขาอาจจะแกล้งโง่หรือเปล่าเราไม่รู้ได้เดี๋ยววันหนึ่งที่เรารู้สึกตัวอีกทีว่าเขาฉลาดมันก็สายเกินไปแล้วนะคะไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่สี่สิบสามได้ราศีมิถุนแล้วก็ราศีตุล ราศีมิถุนกับราศีตุลเนี่ยเป็นธาตุลมเพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนมีนาคมเนี่ยชาวราศีตุลต้องใช้คำพูดคำจาเยอะมากชาวราศีตุลต้องมีเกณฑ์เดินทางเยอะมากต้องออกสู่สังคมบ่อยมากต้องพบปะเจอเจอผู้คนมากหน้าหลายตาเยอะด้วยเลยทีเดียวแต่ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ดีเกี่ยวกับด้านหน้าที่การงานของคุณยิ่งเจอสังคมมากยิ่งเข้ากับผู้หลักผู้ใหญ่ได้เข้าได้กับทุกเพศทุกวัยเอ่อเฮฮาปาร์ตี้ได้กับทุกเพศทุกวัยนะคะบอกได้เลยว่าคุณจะได้รับความรักความเมตตาการส่งเสริมสนับสนุนคุณแบบรับๆเห็นไหมเลือดกรุ๊ป เอ บี ทั้งสามใบเลยชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลคุณยังคงทำงานที่มันเป็นองค์กรไม่ได้ตัดสินใจเองคนเดียวได้มันเป็นการตัดสินใจร่วมเพราะฉะนั้นเนี่ยความคิดของคุณอะโดดเด่นเป็นการตัดสินใจของคุณก่อนแล้วก็เอามานำเสนอพอเอามานำเสนอแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นการที่เรียกว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะคะแต่ในที่นี้เขาบอกว่าจะแล้วจะได้รับการเห็นด้วยแล้วสามารถสานต่อได้แล้วก็จะเป็นการทำที่ทำงานต้องมีความซื่อสัตย์ยุติธรรมแบ่งงานนะคะการแบ่งงานเพราะคุณทำเป็นองค์กรในกรุ๊ปเลือดเนี่ยมันเป็นกรุ๊ปเลือด เอ บี ดังนั้นชาวราศีตุลอาจจะทำอะไรที่เป็นองค์กรที่จะต้องยื่นมือเข้าไปช่วยคนนั้นคนนู้นคนนี้ หรือยื่นงานให้คนนั้นคนนู้นคนนี้เป็นเป็นการที่คุณจะต้องเป็นการจัดสรรงานดังนั้นเป็นการจัดสรรงานต้องจัดสรรงานแบบตรงไปตรงมานะอย่าเอียงซ้ายหรืออย่าเอียงขวามากเกินไปเอ้ยคนนี้รักคนนี้ชอบให้คนนี้ ดีๆให้คนนี้พิเศษคนนี้หมั่นไส้คนนี้ไม่ค่อยชอบเอาเอางานกระจอกกระจอกไปแบบเนี้ยไม่ได้มันจะเสียการปกครองงานของคุณจะดีมันจะต้องเดินควบคู่ไปกับความซื่อสัตย์ความยุติธรรมคำพูดคำจาต้องระมัดระวังอย่าตรงอย่าขวานผ่าซากอย่าแรงเกินไปต้องมีทั้งพระเดชและพระคุณเวลาอะไรที่มันไม่ถูกต้องเราก็อาจจะต้องมีดุมีบ่นมีว่าบ้างอะไรที่เขาทำดีเราก็ต้องชื่นชมแล้วการงานของคุณจะโดดเด่นคุณจะสามารถแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวคุณเองเขายกให้คุณเป็นที่หนึ่งได้นะคะเพียงแต่คุณจะต้องรู้จักที่จะต้อง วางตัวให้ถูกว่าอันไหนที่ควรที่จะตึง อันไหนที่ควรที่จะหย่อนนะคะ ไพ่ใบต่อมา ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่สามสิบเก้า ได้ราศีมีนและก็ราศีกุม ราศีมีนกับราศีกุมธาตุน้ำกับธาตุดิน ไพ่ใบนี้มันยังมีอุปสรรคติดขัดในด้านการทำงาน เพราะคุณจะเจอสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว ใครที่ทำงานประจำ อุปสรรคติดขัดในด้านการทำงานระวังเจอคนเจ้าเล่ห์ระวังเจอคนที่จะมาใส่ร้ายป้ายสีเรานะคะ แล้วคนที่มาใส่ร้ายป้ายสีเราหรือคนเจ้าเล่ห์พูดเก่งมาก พูดเก่งจนกระทั่งสามารถทำให้เราเดือดร้อนได้ทั้งๆที่บางสิ่งบางอย่าง เราอาจจะไม่ได้เป็นคนทำ แต่สิ่งที่จะทำให้คุณเอาตัวรอดได้ เอาประสบการณ์ต่างๆที่คุณเคยถูกกระทำ เอามาไว้ป้องกันตัวคุณเอง เอาความคิดที่สลับแยบยลในการทำงานของคุณ คิดสลับซับซ้อนซ้อนกันเป็นสองชั้นสามชั้นเลย เพราะฉะนั้นคนที่จะเข้ามาลอกเลียนแบบคุณไม่สามารถทำอะไรได้นะคะ ต้องบอกก่อนได้เลยว่างานของคุณจะดีมันจะเป็นเรื่องราวดีๆได้ อย่าทำอะไรที่มันแบบคิดง่ายๆ ทำง่ายๆ อันนั้นนะคนเลียนแบบคุณได้ อย่างเช่นเนี่ย มาดามทำ มาดามเป็นนักพยากรณ์ มาดามเคยทำศาสตร์มหัศจรรย์โดมิโน คนก็ว่ามาดามไปเลียนแบบคนนั้นคนโน้นคนนี้หรือเปล่า ซึ่งศาสตร์นั้นมันเคยมีคนทำแล้ว แต่พอมาดามพูดขึ้นมาว่าอ่ะงั้นมาพยากรณ์เยอะ ชิ้นนี้คุณพยากรณ์ว่าไง แต่ชิ้นนี้ของฉันพยากรณ์แบบนี้แบบนี้แบบนี้ ซึ่งมาดามใส่ซ้อนไปทั้งหมดสี่ศาสตร์ แล้วเวลาเวลามาดามพยากรณ์ มาดามจะชิ่งไปหาไพ่บ้าง ชิ่งไปหาดาวบ้าง ชิ่งไปหาทักษะมั่ง ชิ่งไปหาเลขศาสตร์มั่ง ชิ่งไปหากำลังดาวต่างๆ กำลังเทวดาต่างๆ ซึ่งเขางง ว่ามันอ่านออกมาได้ยังไงถึงขนาดนี้ มันก็เช่นเดียวกับที่มาดามทำศาสตร์ไพ่โคโคโลโนะ มาดามก็ใส่ลงไปในเนี้ยสามศาสตร์สี่ศาสตร์ห้าศาสตร์เลย ชิ่งได้หลายอย่าง ระหว่างที่มาดามอ่านเนี่ย มาดามก็อ่านราศีก่อน เพราะมันเป็น ศาสตร์ไพ่ญี่ปุ่น เขาจะดูดวงจากราศีและกรุ๊ปเลือด มาดามก็ต้องอ่านราศีก่อน มาดามก็ต้องอ่านกรุ๊ปเลือดก่อน ระหว่างอ่านราศีกรุ๊ปเลือด มาดามก็ชิ่งไปโหราศาสตร์ไทยละ มาดามก็ชิ่งไปหาโหราศาสตร์จีนละ ซึ่งมันเป็นกำลังเป็นเกี่ยวกับธาตุต่างๆ ที่จะพิฆาตกัน หรือจะส่งเสริมกัน มาดามก็ชิ่งไปหาเลขศาสตร์ละ มาดามก็ชิ่งไปหา กำลังดาวต่างๆละ เพราะฉะนั้นน่ะ คนที่จะมาเลียนแบบเรา เขาจึงเลียนแบบยาก เพราะระหว่างอ่านเนี่ย เราชิ่งอยู่ในสมองของเราอ่ะ เขาจะเขาชิ่งตามเราไม่ทัน ดังนั้นก็เช่นกัน ชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลจะทำงานใดๆก็ตาม ถ้ามันจะเป็นเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นได้ เอาประสบการณ์ต่างๆ ที่คุณเคยถูกรังแก คุณเคยถูกแกล้ง คุณเคยถูกแย่งซีน คุณเคยถูกหักหลัง เอามาเป็นบทเรียน เพื่อป้องกันตัวคุณเอง เอาความคิดสลับ เอ่อสลับซับซ้อนแยบยลของชาวราศีกุมเอาขึ้นมาใช้อย่าทำอะไรที่คิดแบบเรียบๆง่ายๆคนเลียนแบบคุณได้แต่ถ้าคุณคิดซ้อนกันสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นยิ่งซ้อนกันหลายชั้นคนยิ่งคิดตามไม่ทัน คุณจะโดดเด่นเรื่องงานเรื่องเรื่องราวดีๆที่มีความคิดไม่เหมือนคนอื่นนะคะคุณจะโดดเด่นมากเลยทีเดียวมันจะเป็นเรื่องราวดีๆให้กับคุณได้ในด้านหน้าที่การงานย้ำคิดย้ำทำในสิ่งนั้นหน่อยนะ ทำให้มันเกิดความมั่นคงทำให้มันเกิดความรู้สึกว่าชำนาญแล้วค่อยเอาออกมาใช้ไพ่ใบต่อมา <coughs> ได้ไพ่ใบที่ห้าสิบเอ็ด ได้ราศีสิงห์แล้วก็ราศีกันนะคะสิงห์ธาตุไฟ กันน่ะเอ้ยไม่ใช่ราศีสิงห์ขออภัยได้ราศีเมษเมษธาตุไฟกันธาตุดิน แต่ไพ่ใบนี้เป็นไพ่กลางๆนะคะเป็นไพ่กลางๆเพราะฉะนั้นนะเขาบอกว่าการงานดีไหมการงานดีนะคะการงานดีมีความมั่นคง การงานดีส่งผลทำให้ลาภผลรายได้เงินเงินทองทองของคุณดีด้วยมีความมั่นคงด้วยแต่อ้าวแล้วทำไมเป็นไพ่กลางๆเขาบอกว่ามันมีอุปสรรคติดขัดเกิดขึ้นได้จากการลงทุนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย จะทำอะไรก็ตามด้วยเลือดกรุ๊ป เอ บี นะก็ยังเข้าไป ข้องเกี่ยวอยู่กับการองค์กรต่างๆการลงทุนต่างๆอย่างเช่นคุณอาจจะไม่ได้มีทุนเองหรือคุณอาจจะมีทุนเองแต่คุณอาจจะต้อง ลงทุนไปก่อนหรือคุณอาจจะต้องเอาทุนของคนที่มีศักยภาพในด้านการการเงินมาลงทุนให้ก่อนเพราะฉะนั้นนะการลงทุนต่างๆเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าจะทำอะไรก็ตามต้องให้คุ้มทุนนะทำอะไรก็ตามดูให้รอบคอบนะอย่าให้การลงทุนมันสูญเปล่าเพราะฉะนั้นต้องดูด้วยว่าลูกน้องบริวารหรือว่าคนที่อยู่ในองค์กรเดียวกับคุณอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานอาจจะเป็นกัลยาณมิตรที่มาลงทุนร่วมหุ้นด้วยกันต้องให้เขามีเกมีการศึกษาเรียนรู้ในสิ่งที่คุณทำให้รอบคอบแล้วการลงทุนจะได้ไม่สูญเปล่าแต่ถ้าไม่ศึกษาเรียนรู้ไม่มีความกระตือรือร้นการลงทุนของคุณมันอาจจะสูญเปล่าหรือเราไปเอาทุนของคนอื่นมาลงมันก็จะทำให้เราต้องมีการรับผิดชอบเกิดขึ้นเพราะว่าเราเป็นหัวหน้าใหญ่เราเป็นหัวเรือใหญ่ อย่าใช้อารมณ์ในการทำงานต้องใช้ทั้งพระเดชและพระคุณใช้ทั้งวิชาความรู้ใช้สติปัญญาใช้สมองในการทำงานมากกว่าการใช้อารมณ์จะดีที่สุดนะคะ ในที่นี้เขาบอกว่าชาวราศีตุลอาจจะดูกระท่อนกระแท่นหน่อยนะในช่วงของเดือนมีนาคมเรื่องราวดีๆของคุณอาจจะเป็นเรื่องราวดีๆที่มันกระท่อนกระแท่นต้องใช้การปรับตัวไม่ใช่ดีแบบโดดเด่นโอ้โหดีจ๋ามาเลยมันไม่ไม่ถึงขั้นนั้นเพียงแต่ว่าถ้ารู้จักปรับตัวรู้จักที่จะจัดสรรในการที่จะวางแผนชีวิตมันก็จะทำให้เป็นเรื่องราวดีๆของชีวิตคุณได้ไพ่ใบต่อมาได้ไพ่ใบที่สิบเอ็ดได้ราศีมีนแล้วก็ราศีสิงห์ น้ำไฟนะคะไพ่ไพ่ใบนี้ไม่ใช่ไพ่เสียทีเดียวเป็นไพ่กลางๆเพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามคุณจะโฟกัสเรื่องราบผลรายได้นะคะเงินทองที่จะได้มาคุณอาจจะทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างในเวลาเดียวกันแต่ต้องบอกก่อนนะเวลาได้มันจะมีเกณฑ์ของการได้แล้วได้อีกเวลาเมื่อได้แล้วได้อีกเนี่ยให้เบรกเบรกตัวเองนะมันจะมีเกณฑ์ของการเสียแล้วเสียอีกเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นน่ะในช่วงในช่วงของเดือนมีนาคมเนี่ยเป็นช่วงจังหวะที่ถ้าได้แล้วได้อีกเนี่ยได้แล้วครั้งหนึ่งได้มันจะมีเกณฑ์ได้ครั้งที่สองให้กอบโกยให้เต็มที่พอครั้งที่สามให้แผ่วไว้ก่อนเพราะมันจะมีเกณฑ์ของการเสียเกิดขึ้นเสียในที่นี้อาจจะเสียรู้ผู้อื่นอาจจะเสียเสียรู้คนที่มีความเจ้าเล่ห์เสียผลประโยชน์ให้กับเขาเสียงานไหมเสียงานได้บางทีอาจจะหมายถึงการลงทุนที่ศูนย์เปล่าหรืออาจจะหมายถึงการที่เรียกว่าการทำธุรกิจที่ ไปเจอคนเจ้าเล่ห์มามาประเภทที่เรียกว่ามาขอ ขอเครดิตเรานะคะขอเครดิตเราแรกๆก็ดีแรกๆอุ้ยจ่ายเงินตรงรอบสองอุ้ยจ่ายเงินดีซื้อเยอะซื้อเพิ่มจ่ายเงินดีรอบสามซื้อหนักกว่าเดิมเพิ่มหนักกว่าเดิมเราไว้วางใจไปแล้วไง จะโดนตรงนี้ต้องระวังด้วยนะสำหรับชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลอย่าไว้วางใจใครมากเกินไปต้องตรงไปตรงมานะคะทำแบบไหนทำแบบเดิมคือบินต่อบินแต่ถ้าเป็นอ่ะซื้อบินที่หนึ่งก็จ่ายดีบินที่สองโอ้โหซื้อสั่งสั่งแบบมโหฬารเลยเยอะเลยก็จ่ายดีพอบินที่สามพอบินที่สามปุ๊บเนี่ยยังไม่จ่ายได้ไหมเดี๋ยวขอไปทบกับบินต่อไปเป็นบินที่สี่นะคะก็คือบินที่หนึ่งเนี่ยมันอาจจะซื้อมาก่อนหน้านี้แล้วแล้วมันเป็นบินที่หนึ่งที่ต้องจ่ายพอบินที่สองนี่คือซื้อมาจากตอนบินที่หนึ่งแล้วมาจ่ายตอนบินที่สองพอบินที่สองเนี่ยมันต้องมาจ่ายงวดที่สาม ซึ่งไม่จ่าย ขอทบไปก่อนได้ไหมซึ่งอันเนี้ยคุณจะเสียสองทบเลยแล้วมันจะเป็นการสั่งแบบทวีคูณเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังสำหรับใครทำธุรกิจส่วนตัวสำหรับใครที่ทำงานก็ต้องระวังคนในองค์กรที่เป็นเพศเดียวกันนะคะมีการอิจฉาริษยากันเกิดขึ้นมันก็เลยจะมีเกณฑ์ของการขัดแข้งขัดขาเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณทำแล้วมันจะเป็นเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นได้คือคุณต้องทำอะไรด้วยความซื่อสัตย์อดทนนะคะตรงไปตรงมาอย่าตุกติกอย่าหมกเม็ดนะไม่งั้นคุณจะถูกเปิดโปงไม่งั้นคุณจะถูกเอ่อกลั่นแกล้ง ถ้าคุณทำอะไรแบบซื่อสัตย์ยุติธรรมไม่มีใครทำอะไรคุณได้เรื่องราวดีๆมันก็จะเกิดขึ้นงานคุณจะงานคุณก็จะก้าวหน้ามีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะการเงินของคุณก็จะดีแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณทำอะไรแล้วคุณหวังแค่เพียงเงินเล็กๆน้อยๆที่ว่าคุณสามารถไซไลน์ได้คุณจะชวดเงินที่ต้องได้กินไปตลอดชีวิตนะคะทีนี้เรามาดูใบสรุปของชาวราศีตุลกันบ้าง ใบสรุปได้ไพ่ใบที่ศูนย์สองเป็นอะไรที่โดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องงานเขาบอกว่าชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลในช่วงของเดือนมีนาคมนี้งานของคุณค่อนข้างโดดเด่นแต่เป็นงานที่จะต้องเกี่ยวกับด้านการใช้คำพูดคำจาต่างๆเป็นงานที่เกี่ยวกับการที่จะต้องทันสมัยไม่เหมือนคนอื่นหรืออาจจะต้องทันสมัยล้ำหน้ากว่าผู้อื่นหรืออาจจะเป็นงานที่ต้องออกไปพบปะเจอเจอออกไปออกสู่สังคมข้างนอกมีเกณฑ์ของการเดินทางอยู่บ่อยๆงานของคุณมีโอกาสก้าวหน้าก้าวไกลด้วยคุณเป็นคนที่มีอีโก้ค่อนข้างสูง ตัดสินใจดีมีภาวะของความเป็นผู้นำงานของคุณอาจจะเป็นงานที่ไม่ได้ชัดเจนกับการที่จะต้องเปิดตัวอาจจะเป็นงานที่ใช้เงาอย่างเช่นบางคนอาจที่จะทำหรืออาจจะเป็นงานที่ใช้จินตนาการต่างๆอย่างเช่นบางคนเป็นนักเขียนบางคนเป็นทำทำเกี่ยวกับละครบางคนอาจจะเป็นนักแสดงบางคนอาจจะเป็นนักร้องหรือบางคนอาจจะทำงานเกี่ยวกับด้านเอ่อ อะไรนะออนไลน์ต่างๆที่ออนไลน์เนี่ยเขาเห็นเราเขาเห็นเงาเราไงเขาไม่ได้เห็นตัวจริงของเราเพราะฉะนั้นมันจะโดดเด่นงานจะโดดเด่นงานที่ทำออนไลน์คุณใช้คำพูดเยอะงานที่ทำออนไลน์บางอย่างอาจจะต้องมีการพาไปมูตรงนั้นพาไปมูตรงนี้อย่างสมมตินะมาดามก็ติดนิสัยอาชีพของตัวเองแต่บางคนก็อาจจะเป็นการไปทำทัวร์พาไปกินอาหารตรงนั้นพาไปกินอาหารตรงนี้ซึ่งจะสร้างรายได้กับคุณเหมือนคุณไปเป็นพรีเซนเตอร์ร้านร้านอาหารต่างๆคุณจะได้พอคุณทำแล้วมีคนตามเข้ามาดูเยอะๆเดี๋ยวมันจะมีคนเสนอตัวเข้ามาให้คุณอ่ะ เออเขาเรียกว่าได้สปอนเซอร์จากเขานะคะเพราะฉะนั้นการงานของคุณจะเป็นการงานที่อย่าอยู่กับที่นะเป็นงานที่ใช้เงาเป็นงานที่ใช้จินตนาการเป็นงานที่ต้องมโนขึ้นมาว่าเฮ้ยเราจะพูดยังไงดีเราจะทำยังไงดีอย่างเงี้ยยิ่งดีนะคะมีความโดดเด่นมีความชัดเจนแต่บางคนบอกอ้าวแล้วเราทำงานประจำอยู่ล่ะการทำงานประจำในที่นี้เขาบอกว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีสำหรับคนทำงานประจำต้องรู้จักเป็นช่วงจังหวะมีเสน่ห์อ่ะต้องพูดง่ายๆเลยว่าเป็นช่วงจังหวะมีเสน่ห์ของคุณไม่ว่าจะเพื่อนร่วมงานไม่ว่าจะหัวหน้างานแต่ต้องระมัดระวังคนเพศเดียวกันคนเพศเดียวกันไม่ใช่เป็นไปหมดทุกคนนะคนเพศเดียวกันที่คุณมีความรู้สึกแล้วคนนี้มันมันรู้สึกมันรู้สึกไม่ดีกับเราอ่ะให้ระมัดระวังให้มากๆอย่าเข้าใกล้ได้เป็นดีที่สุดแล้วก็อย่าไปปีนเกลียวกับเขาเขาจะโจมตีเขาจะพูดให้คุณเนี่ยเสียหายได้แล้วเขามีวิธีการพูดที่ทำให้คนเชื่อได้ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรื่องการงานและจะทำให้โดดเด่นได้นั่นก็คือการรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนทำตัวน่ารักเข้าไว้เข้าได้กับทุกเพศทุกวัยทำตัวคือบอกว่าน้ำขุ่นเอาไว้ข้างในน้ำใสเอาไว้ข้างนอก เกลียดก็ไม่แสดงออกรักแสดงชัดเจนไปเลยเกลียดเราก็แสดงเหมือนว่าเรารักแต่เราไม่ได้แสดงรักแบบโอ้หวือหวาชัดเจนเหมือนคนที่เรารักจริงๆแต่เขาก็จะรู้สึกว่าอ่ะเราไม่ได้เกลียดเขาโอเค แต่เขาอาจจะยังแอบเกลียดเราลับๆอยู่ก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าไปไว้วางใจว่าอุ้ยเราแสดงความรักเราแสดงความดีด้วยแล้วขนาดนี้เดี๋ยวเขาก็คงรักเราเองไม่บางคนมันเกลียดมันไม่มีเหตุผลนะมันอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรเรามาก็ได้เพราะฉะนั้นอย่าอย่าไปคิดว่าเอ้ยเราแสดงความรักเขาแล้วเขาจะรักเราเก็บเก็บไว้ในใจยับยั้งชั่งใจตัวเองไว้บ้างว่าอย่าไปแสดงรักใครหรืออย่าไปรักใครจนหมดใจจนเกินไปมันจะเดือดร้อนใจตัวเราเองเพราะฉะนั้นเรื่องราวดีๆสำหรับผู้ที่เกิดราศีตุลหรือลัคนาตุลเกี่ยวกับเรื่องงานได้นะคะเกี่ยวกับเรื่องงานเกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเงิน แต่เรื่องความรักไม่โดดเด่นนะแต่ถามว่ามีเสน่ห์ไหมมีเสน่ห์กับทุกเพศทุกวัยเพียงแต่ว่าเรื่องความรักยังไม่ค่อยโดดเด่นสิ่งหนึ่งที่ไพ่เตือนระวังเรื่องรักสามเศร้าใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วหรือใครที่โสดระวังจะจะมีคนมีเจ้าของเข้ามาส่วนใครที่มีครอบครัวอยู่แล้วระวังว่าจะไปใจอ่อนกับคนที่จะเข้ามาในชีวิตเราแล้วจะทำให้รักสามเศร้าเกิดขึ้นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นมันก็จะหายไปด้วยราศีตุลหรือลัคนาตุลในช่วงของเดือนมีนาคมเนี่ยชีวิตมันเหมือนลุ่มลุ่มดอนดอนขึ้นขึ้นลงลงนะมันยังไม่ได้เป็นเรื่องราวที่ดีแบบติดลมบนหรือว่าดีแบบโดดเด่นแต่ดีโดดเด่นอยู่แค่เพียงเรื่องเดียวคือเรื่องการงานนะคะแล้วเป็นการงานที่คุณจะต้องรู้จักปรับตัวเอาเสริมเอาเสน่ห์นะคะความทันสมัยความคิดฉลาดแยบยลของคุณเอาออกมาใช้ คิดให้มันสลับซับซ้อนให้มันเยอะๆเลยคนจะได้เลียนแบบเราไม่ได้นะคะจบคำพยากรณ์สำหรับชาวราศีตุลใครสนใจอยากจะเรียนไพ่โคโคโลโนะศาสตร์ญี่ปุ่นที่มีหนึ่งเดียวในโลกไพ่อะไรไม่มีรูปภาพใดๆเลยทำไมอ่านได้เป็นเรื่องเป็นราวเป็นตุเป็นตะได้ขนาด ได้ขนาดนี้อยากรู้มาลงเรียนแล้วคุณจะรู้ว่ามันอ่านได้จริงอย่างที่มาดามบอกมาดามลงไปในเนี้ยหลายศาสตร์นะคะแต่ที่หลักๆเลยจะมีโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์จีนการพยากรณ์แบบญี่ปุ่นแล้วมาดามยังชิ่งไปหาดาวต่างๆชิ่งไปหาเลขศาสตร์ต่างๆ เพราะฉะนั้นอยากรู้ต้องมาเรียนแล้วจะรู้ว่าโอ้มันอ่านได้ขนาดนี้เลยเหรอไพ่ใบหนึ่งมันอ่านได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอโดยที่มันไม่มีรูปภาพมันเป็นความที่ความรู้ล้วนๆไม่ต้องไปอิงรูปภาพนะคะใครสนใจทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาอย่าไปที่เพจนะบางทีมาดามไม่ค่อยได้เข้าไปดูที่เพจนะคะเพราะตอนนี้ที่เพจมาดามค่อนข้างปล่อยว่างไม่มีเวลาที่จะไปทำเพจ หรือใครสนใจอยากจะดูดวงกับมาดามเป็นการส่วนตัวทัก inbox มาที่ Facebook มาดามเข้า Facebook ประจำนะคะทัก inbox มาที่ Facebook หรือไม่ก็ add ไลน์ส่วนตัวมานะคะมาสอบถามค่าครูกันมีทั้งแบบพิมพ์และแบบโทรคุยสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ